รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดการประกวด Freshy Boy and Girl RMUTT 2025 ค้นหาตัวแทนทูตกิจกรรมนักศึกษาสร้างแรงบันดาลใจ และพลังขับเคลื่อน RMUTT ประจำปี 2568 วันที่ 17 สิงหาคม 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยองค์การนักศึกษาจัดโครงการ RMUTT Freshy Fun Time และการประกวด Freshy Boy and Girl RMUTT 2025 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาด อธิการบดี กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา 2568 ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วม ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ไฮไลท์สำคัญในงาน คือการประกวด Freshy Boy and Girl RMUTT 2025 เพื่อค้นหาตัวแทนทูตกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งมีตัวแทนทูตกิจกรรมจาก 12 คณะเข้าร่วม ได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะคหกรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน คณะการแพทย์บูรณาการ และคณะพยาบาลศาสตร์ ท่ามกลางกองเชียร์ที่มาร่วมสร้างเสียงหัวเราะ ส่งกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดกันอย่างล้นหลาม ผลปรากฏว่าผู้ชนะเลิศทูตกิจกรรม Freshy Boy RMUTT 2025 ได้แก่ นายคณิตินถิ่นคำ จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ผู้ชนะเลิศทูตกิจกรรม Freshy Girl RMUTT 2025 ได้แก่ นางสาวสศิธรชัยสวัสดิ์ จากคณะศิลปศาสตร์ โดยมีอาจารย์ศศิประภาอัศววิบูลย์ผู้ช่วยอธิการบดี ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัล และช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับผู้ชนะรางวัล ส่งท้ายด้วยการแสดงคอนเสิร์ตอัดแน่นความสนุกจากศิลปินค่าย Small Room ผู้ที่สนใจติดตามภาพบรรยากาศการจัดโครงการและการประกวดได้ที่ Facebook องค์การนักศึกษามทรธัญบุรี และ TikTok RMUTT Radio